คุณรู้หรือไม่ขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์รถไม่ยากอย่างที่คุณคิดนะครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับขั้นตอนการสวัสดีเมื่อกี้ดูเยอะแยะมากเลยนะครับไม่รู้จะสวัสดีกี่รอบนะครับยินดีต้อนรับอีกครั้งแล้วกันนะครับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับเป็นรายการที่เอาเรื่องยากๆเกี่ยวกับรถยนต์ครับที่คุณฟังแล้วเอ๊ะไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาทำให้เป็นเป็นเรื่องง่ายๆให้คุณเข้าใจง่ายแบบที่เราเข้าใจนะครับและถ้าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับพิมพ์เข้ามาใต้นี้ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้ครับพิมพ์มาเลยพี่อยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์มานี่ล่าสุดมีคนพิมพ์มาเลยครับ ชื่อคุณอะไรผมจำไม่ได้พิมพ์มาต๊อกตักต๊อกตักต๊อกตักสวัสดีค่ะคุณโอมสวัสดีครับ อยากทราบเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ค่ะอ๋อยินดีครับไม่ทราบว่าเดือนนี้หนูจะเอาตังค์ที่ไหนผ่อนรถคะแฮะผมก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าพี่คิดเหมือนผมเลยครับ <laughs> เอาเฉพาะเรื่องที่คุณไม่รู้นะครับไอ้เรื่องพวกนี้ครับผมว่าไม่ต้องนะครับเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่ามีสาระก็ถูกแชร์ออกไปเยี่ยมนะครับผมชอบแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ร่วมสนุกคอมเมนต์กับเรานะครับบางคลิปก็ถูกใจท่านบางคลิปก็ไม่ถูกใจท่านอันนี้เราเข้าใจแต่สุดท้ายแล้วครับในทุกๆคลิป ท่านทำให้ผมรู้แล้วว่าท่านได้ดูผมอยู่แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วฮ่าวันนี้ครับเรามาคุยเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์รถครับการโอนกรรมสิทธิ์รถนะครับพอพูดถึงเรื่องเรื่องโอนรถโอนรถโอนรถมันเป็นภาษาง่ายครับภาษาง่ายที่ผมพูดหมายความว่าเราพูดกันชินปากอยู่แล้วอ้าวเอารถไปโอนซิเอารถไปโอนซิแต่ขั้นตอนการโอนรถยนต์ที่แท้จริงแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างและไปที่ไหนบ้างคุณรู้หรือยังครับ มาถึงเรื่องขั้นตอนการโอนรถก่อนเลยดีกว่านะครับเอกสารที่ท่านต้องใช้นะครับสำหรับการโอนกรรมสิทธิ์รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์หรือว่ารถอ่ะผมใช้คำว่ารถเลยแล้วกันนะครับสิ่งแรกที่คุณต้องมีครับคือคู่มือจดทะเบียนรถหรือไอ้เล่มสีฟ้าถ้าเป็นรถยนต์นะถ้าเป็นรถยนต์บ้านเรานะครับก็คือเป็นเล่มสีฟ้าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เล่มสีเขียวๆนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นรถบรรทุกสีอะไรอะไรก็คือประมาณนี้แล้วกันนะครับมันเรียกว่าคู่มือการจดทะเบียนรถนะครับไอ้หนังสือตัวนี้ครับไอ้สมุดเล่มนี้นะครับมีความสำคัญอย่างมากนะครับและในส่วนที่สองนะครับคือบัตรประชาชนของเจ้าของรถของเจ้าของรถดูยังไงครับก็คือของผู้ถือกรรมสิทธิ์ถือครองเล่มทะเบียนนี้หรือรถคันนี้นั่นเองนะครับเตรียมไว้อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะสองใบนะครับคุณจะต้องมีใบโอนรถครับหรือชุดคำขอโอนนะครับชุดชุดนี้นะครับจะมีหลายตำแหน่งให้เซ็นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวติดตามตามท้ายคลิปครับเดี๋ยวเราบอกให้ว่าต้องเซ็นอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ชุดนี้ต้องมีครับและในส่วนต่อมาครับใบมอบอำนาจหรือหนังสือมอบอำนาจนั่นเองนะครับหากว่าคุณเองเป็นผู้ที่จะต้องไปยื่นเอกสารเองก็ต้องมีใบมอบอำนาจของคุณนะครับแล้วก็พร้อมกับบัตรประชาชนแต่ถ้าสมมติคุณเป็นผู้รับมอบก็ต้องมีใบของผู้มอบมาด้วยนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับในส่วนต่อมาครับหากว่าคุณเป็นบริษัทนะครับคุณต้องมีใบจดทะเบียนบริษัทนะเป็นหนังสือจดทะเบียนบริษัทนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องมีบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจลงนามด้วยนะครับ
Okay.
พอเอกสารครบแล้วนะครับคุณจะไปโอนรถที่ไหนครับ ขนส่งอ่ะใช่ครับขนส่งขนส่งสาขาไหนครับ จตุจักรโอเคถูกต้องนะครับแต่คุณรู้หรือไม่ว่าในประเทศไทยมีจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่เรียกว่ากรุงเทพมหานครครับและจังหวัดกรุงเทพมหานครไม่ได้มีขนส่งสาขาเดียวคือจตุจักรนะครับจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดห้าสาขาครับและมีความสำคัญตรงนี้นะครับคุณฟังดีๆนะครับสาขาที่หนึ่งครับบางขุนเทียนครับและสาขาที่สองครับตลิ่งชันครับและสาขาที่สามครับสุขุมวิทครับหรือโซนบางนานั่นเองนะครับสาขาที่สี่สุวินทวงศ์ครับและสาขาที่ห้าจตุจักรครับถามว่าทำไมถึงต้องมีทั้งหมดห้าสาขาครับเพราะว่าคุณต้องดูก่อนว่ารถยนต์ของคุณแจ้งใช้รถในเขตไหนคุณต้องไปทำธุรกรรมที่เขตนั้นนะครับสังเกตจากเขตที่อยู่ของผู้ถือกรรมสิทธิ์ล่าสุดหรือเจ้าของรถคนล่าสุดนั่นเองนะครับสมมุติว่าหากว่าเขาอยู่ดินแดงต้องไปโอนที่ไหนครับต้องไปโอนจตุจักรและเขาแบ่งแยกกันยังไงผมมาอ่านให้ฟังดังนี้นะครับผมอาจจะต้องขออ่านโพยหน่อยนะครับเพราะมันยาวมากครับในกรุงเทพก็จะมีประมาณห้าสิบเขตนะครับงั้นต้องอ่านครับมาครับหากว่าคุณอยู่พื้นที่หนึ่งนะครับจะรวมไปถึงนะครับเขตบางขุนเทียนครับเขตบางคอแหลมครับเขตจอมทองครับเขตธนบุรีเขตราชบุรณะครับเขตคลองสานครับเขตสาทรเขตทุ่งคุเขตบางบอนและเขตยานนาวาครับที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับถ้าคุณอยากจะโอนรถนะครับคุณต้องไปโอนที่สาขาบางขุนเทียนเท่านั้นนะครับคือพื้นที่หนึ่งครับมาถึงพื้นที่สองครับคือเขตตลิ่งชันครับรวมไปถึงเขตอะไรบ้างนะครับเขตตลิ่งชันครับเขตบางพลัดครับเขตบางกอกน้อยครับเขตบางกอกใหญ่ครับเขตภาษีเจริญครับเขตหนองแขมครับเขตพระนครครับเขตบางแคและเขตทวีวัฒนาครับอ่ะมาถึงสาขาสามครับสาขาสามคือสุขุมวิทนะครับเขตพระโขนงครับประเวศครับสวนหลวงครับเขตคลองเตยเขตบางนาเขตวัฒนาและเขตบางจากครับทั้งหมดที่ผมพูดมานี้นะครับต้องไปโอนรถที่สาขาสุขุมวิทหกสิบสองนะครับมาถึงเขตพื้นที่ที่สี่ครับหรือสาขาสี่นั่นเองนะครับและนี่คืออยู่ตรงสุวินทวงศ์หรือหนองจอกนะครับพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับมีได้แก่เขตมินบุรีครับเขตหนองจอกครับเขตลาดกระบังครับเขตบึงกลุ่มครับเขตสะพานสูงครับคันนายาวครับและเขตคลองสามวาครับอันนี้ต้องไปที่หนองจอกหรือสุวินทวงศ์นะครับและต่อมาครับเป็นพื้นที่ที่ห้าครับสาขาจตุจักรอันนี้คือสาขาใหญ่นะครับพื้นที่ที่รับผิดชอบจะค่อนข้างเยอะฟังดีๆนะครับ เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับปทุมวันดุสิตบางซื่อบางเขนดินแดงจตุจักรลาดพร้าวสายไหมสัมพันธวงศ์บางรักพญาไทห้วยขวางบางกะปิดอนเมืองราชเทวีหลักสี่และวังทองหลางอ่ะทั้งหมดที่ผมพูดมานี่ครับโอนที่ขนส่งใหญ่เลยขนส่งใหญ่ที่เราพูดกันนี่ก็คือขนส่งสาขาจตุจักรนั่นเองนะครับทุกคนพอทำความเข้าใจได้ใช่ไหมครับหากว่ารถของคุณไม่ได้แจ้งใช้รถที่พื้นที่ไหนให้ยึดหลักนะครับจากพื้นที่ที่เจ้าของรถอยู่ล่าสุดหรือเขตล่าสุด แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าของรถคนนั้นอยู่ในนนทบุรีล่ะอยู่ในอุบลล่ะอยู่ในเชียงใหม่ล่ะ ไปที่นี่ที่เดียวครับจตุจักรครับและที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับหมายถึงในกรุงเทพเท่านั้นนะครับส่วนต่างจังหวัดก็จะใช้ในกรณีใกล้เคียงกันนะครับลองศึกษาดูก่อนนะครับก่อนที่คุณจะไปโอนรถนะครับกรณีต่อมาที่ผมกำลังจะพูดถึงครับและอายุเท่าไหร่ครับถึงจะครอบครองรถหนึ่งคันได้บางท่านนะครับก็บอกว่าอายุยี่สิบเท่านั้นถึงจะรับโอนได้บางคนบอกโอ้ยสิบแปดก็โอนได้แล้วรับโอนได้แล้วผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วครับทั้งสองสิ่งนี้นะครับสามารถรับโอนได้เรียบร้อยครับสมมุติเล่นๆว่าเด็กคนนี้อายุสิบแปดปีแต่ดันเก็บเงินได้เด็กสมัยนี้รวยเร็วครับผมเห็นเยอะมากนะครับอายุสิบแปดปีมีเงินเป็นของตัวเองแล้วไปซื้อรถหนึ่งคันถามว่าเขาจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ไหมหากว่าต้องโอนกรรมสิทธิ์คำตอบคือได้ครับแต่ผลการโอนของมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทางภาษากฎหมายเรียกว่าโมคียะครับเขาเรียกว่ามันยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ถ้าทำยังไงให้มันสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมีผู้ปกครองครับมาเซ็นร่วมกันครับผู้ปกครองคือใครครับพ่อกับแม่เท่านั้นนะครับไม่ใช่นี่ฉันอยู่กับป้าฉันอยู่กับยายแต่ผู้ปกครองฉันตั้งแต่เด็กๆไม่ได้นะครับแต่ถ้าสมมติเด็กคนนั้นอายุสิบแปดปีแล้วไปดันไปรับโอนเขาเรียกว่าโมคียะมันจะมีผล cancel ทันทีนะครับหรือว่ามีผลการยกเลิกทันทีถ้าหากว่ามีการร้องเรียนหรือเรียกร้องหรือฟ้องร้องเกิดขึ้นนะครับรถคันนั้นจะถูกยกเลิกทันทีแต่ถ้าหากว่าไม่มีใครมาฟ้องร้องหรืออะไรนะครับจนกว่าจะครบอายุยี่สิบปีก็ถือว่าเป็นการบริบูรณ์หรือว่าเป็นการโอนที่สำเร็จนั่นเองนะครับ แล้วมาถึงเรื่องเอกสารกันบ้างดีกว่าครับเอกสารทางราชการบางคนก็บอกยุ่งยากอ่ะใช่ผมก็ไม่เถียงแล้วกันนะครับมันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับมันไม่ได้ยุ่งยากหรอกครับเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มต้นที่อันนี้ก่อนเลยนะครับ และนี่นะครับนี่คือแบบคำขอโอนนะครับทางด้านบนครับเขียนว่าข้าพเจ้าผู้โอนชื่อนะครับสมมุติว่าชื่อ A นามสกุล B แล้วกันนะครับคุณก็ใส่อายุสัญชาติที่เรียบร้อยครับบ้านเลขที่นู่นนี่นั่นก็ใส่ครับลำดับต่อมาครับข้าพเจ้าผู้รับโอนชื่อใน A นามสกุล B เช่นกันนะครับอายุสัญชาติก็ใส่เข้าไปนะครับผู้โอนได้โอนรถยนต์ทะเบียนทะเบียนอะไรครับเขียนไปครับทะเบียนหนึ่ง สอง สาม สี่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับชนิดรถยนต์ว่าง่ายๆครับคือยี่ห้อครับคิดแค่นี้เลยครับชนิดรถยนต์คือยี่ห้อรถนะครับชนิดรถยนต์เป็น Honda ครับเลขตัวถังก็ว่ากันไปเลยครับเลขตัวรถหรือเลขตัวถังนั่นเองนะครับในเล่มทะเบียนจะเขียนไว้อยู่แล้วนะครับชนิดเครื่องยนต์คืออะไรครับชนิดเครื่องยนต์ก็คือยี่ห้อเครื่องยนต์ครับก็คือ Honda นั่นเองนะครับเลขเครื่องยนต์ก็เขียนลงไปครับในเล่มทะเบียนบ่งบอกไว้อยู่แล้วนะครับให้แก่ผู้รับโอนโดยซื้อขายกันในราคาคุณก็เขียนราคาเข้าไปครับอ่าเขียนราคาคุณซื้อขายกันเท่าไหร่นู่นนี่นั่นก็เขียนไปครับและมาถึงบรรทัดต่อมานะครับที่เขียนว่าพร้อมนี้ได้แนบหลักฐานประกอบคำขอดังนี้ หนึ่ง บัตรประชาชน สอง แบบคำขอโอนและรับโอน สาม หนังสือมอบอำนาจครับอ่าเพราะเราออกมาแค่นี้เนาะนะครับบรรทัดล่างสุดครับเอาละครับมีสี่อันต้องเซ็นตรงไหนบ้างครับฟังดีๆนะครับเริ่มต้นอย่างแรกครับที่ผู้โอนครับผู้โอนเซ็นที่เดียวนะครับสมมุติว่านาย A จะโอนให้นาย B นะครับสมมุติว่านาย A จะโอนให้นาย B ให้นาย A เซ็นตรงผู้โอนครับ และนาย B ครับเซ็นตรงผู้รับโอนแต่สังเกตดีๆนะครับตรงผู้รับโอนต้องเซ็นสองที่นะครับอ่าต้องเซ็นสองที่ให้เหมือนกันนะครับและผู้ยื่นคำขอเป็นใครสมมติผู้ยื่นคำขอเป็นนาย A ให้นาย A เซ็นตรงผู้ยื่นคำขออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ผมย้ำนะครับว่าผู้รับโอนจะต้องเซ็นตรงคำว่าผู้รับโอนสองที่นะครับในแผ่นเดียวกัน โอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะส่วนท่านด้านหลังตรงนี้นะครับไม่ต้องไปเซ็นอะไรมันเลยนะครับต้องย้ำนะครับว่าไม่ต้องไปเซ็นเลยเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับมาถึงในส่วนต่อมาครับหนังสือมอบอำนาจครับอ่าทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วครับว่าหนังสือมอบอำนาจต้องเซ็นอะไรยังไงบ้างแต่บางท่านก็ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวผมมาบอกให้ครับว่าวันนี้จะต้องเซ็นอะไรบ้างครับเริ่มต้นที่อย่างแรกก่อนเลยดีกว่านะครับโดยหนังสือฉบับนี้ข้าพเจ้าสมมุตินะครับว่าคุณชื่อนาย A กำลังจะมอบอำนาจให้นาย B นะครับเป็นบุคคลต่อบุคคลนะครับย้ำว่าเป็นบุคคลต่อบุคคลนะครับ หนังสือฉบับนี้ข้าพเจ้านาย A อายุสัญชาติก็เขียนไหมครับสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยอายุเท่าไรมิวหมู่บ้านอะไรเขียนตามนี้เลยครับมาถึงบรรทัดนี้นะครับที่เขียนว่าซึ่งเป็นผู้มีอำนาจลงนามผูกพันอันนี้ไม่ต้องเซ็นนะครับอันนี้มีไว้สำหรับไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับหากว่าข้างบนเป็นไฟแนนซ์มอบอำนาจให้บุคคลธรรมดาอันนี้ต้องเซ็นครับแต่อันเนี้ยมันเป็นบุคคลต่อบุคคลอันนี้เว้นไว้เลยครับเว้นยาวๆเลยครับมาถึงมอบอำนาจเลยนะครับขอมอบอำนาจให้นาย B ครับ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่เชื้อชาติอะไรสัญชาติอะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เขียนลงตามนี้ได้เลยนะครับมาถึงช่องต่อมาครับเป็นผู้มีอำนาจทำการแทนข้าพเจ้าสมมุติว่าทำอะไรครับเช่นแจ้งย้ายเปลี่ยนจังหวัดเปลี่ยนสีรถยนต์โอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ก็เขียนไปครับมาถึงในส่วนต่อมาครับทางด้านล่างขวามือครับทุกท่านจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจทางด้านล่างสุดนะครับจะเป็นพตึงเฮ้ยไอ้บ้าพยานเออมันตึงอะไรยันยานตึงๆไม่ใช่ครับเป็นพยานอีกสองชื่อนะครับชื่อแรกที่เขียนว่าผู้มอบอำนาจคือใครครับตามที่เราสมมุติกันคือนาย A ใช่ไหมครับก็ให้นาย A เซ็นครับตรงผู้มอบอำนาจนะครับและผู้รับมอบตามหนังสือที่เราสมมุติขึ้นมานะครับคือนาย B ก็ให้นาย B ครับเซ็นรับรองตรงผู้รับมอบอำนาจนั่นเองนะครับส่วนพยานสองคนเป็นใครก็ได้ครับที่รับรู้เกี่ยวกับเอกสารนี้ก็เซ็นลงไปครับพอเอกสารได้ครบแล้วไปยังไงต่อครับไปครับเดี๋ยวผมบอกให้ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังจะพาท่านครับเข้าสู่ขนส่งเลยครับก็เอารถที่คุณกำลังจะโอนครับเข้าไปตรวจสภาพรถที่ขนส่งว่ามันสามารถโอนได้ไหมเลขเครื่องต่อมาไหมเลขตัวถังต่อมารถคุณสวมทะเบียนหรือเปล่าครับเอาเอกสารดังนี้ครับก็ขับรถเข้าช่องตรวจครับพอตรวจเสร็จแล้วเขาก็จะมีบอกเลยครับว่าอ่ารถคันนี้คุณประเมินราคามาเท่านี้นะฉันประเมินราคาให้คุณเท่านี้นะอ่ะคุณก็ไปนั่งรอเอกสารดังนี้ครับและลำดับต่อมาครับก็จะรันตามระบบของข้าราชการที่เป็นครับก็ฟังคำแนะนำเลยครับจากช่องนี้ไปช่องนี้แล้วคุณก็ได้รับเล่มทะเบียนกลับมาครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับว่าคุณจะต้องจ่ายตังค่าโอนด้วยนะครับจริงๆแล้วการโอนในประเทศไทยนะครับมีค่าธรรมเนียมการโอนอยู่แล้วนะครับไอ้ค่าโอนตรงนี้ครับมันมีหน่วยการวัดหรือว่ามาตรฐานการวัดยังไงครับง่ายๆแบบนี้ครับคำนวณเล่นๆแสนละห้าร้อยบาทและใครเป็นคนกำหนดราคาประเมินรถครับไม่ใช่คุณนะไม่ใช่ว่าคุณซื้อขายกันหนึ่งล้าน แล้วขนส่งจะบอกว่ารถคุณซื้อขายกันหนึ่งล้านไม่ใช่นะครับขนส่งอาจจะมีสิทธิ์บอกคุณ เก้าแสน ก็ได้นะครับหรือขนส่งอาจจะมีสิทธิ์บอกว่าหนึ่งล้านสองแสนก็ได้นะครับอยู่ที่คนที่ประเมินรถคันนี้ครับหากว่าเจ้าหน้าที่ประเมินรถนะครับประเมินมัน หนึ่งแสน บาทเราต้องจ่ายห้าร้อยครับถ้าเจ้าหน้าที่ประเมินมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเราต้องจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบครับถ้าเจ้าหน้าที่ประเมินมา สองแสน บาทเราต้องจ่าย หนึ่งพัน ครับและถ้าเขาประเมินมา สองแสนห้าหมื่น เราต้องจ่าย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับว่าง่ายแสนละห้าร้อยครับแต่มันมีกรณีฟรีนะครับมีกรณีเดียวเท่านั้นนะครับพ่อ โอนให้ลูกลูกโอนให้พ่อแม่โอนให้ลูกลูกโอนให้แม่นะครับแบบนี้ค่าธรรมเนียมการโอนฟรีนะครับแต่ผมก็ต้องย้ำนะครับก่อนเอารถเข้าไปโอนบอกเจ้าหน้าที่สักนิดนึงนะครับว่าเป็นพ่อโอนให้ลูกเป็นลูกโอนให้แม่นะครับไม่งั้นคุณก็จะเสียสิทธิ์นี้ไปฟรีๆนะครับ และผมเชื่อนะครับว่าคลิปนี้ถ้าคุณดูมาจนถึงขั้นตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณก็น่าจะเข้าใจเรื่องของการโอนเยอะขึ้นแล้วนะครับหากว่าคลิปนี้มีสาระจนทำให้คุณเข้าใจเรื่องง่ายๆแบบนี้อย่าลืมครับกดตุ่มแชร์ออกไปให้เพื่อนของคุณที่อยู่ใน Facebook ที่อยู่ใน YouTube นะครับเขาได้รู้แจ้งเห็นจริงแบบนี้ด้วยนะครับยังไงก็กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยในการทำงานคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับหลังจากที่กดแชร์เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมไปบอกเพื่อนๆนะครับบอกหลายๆคนครับเข้ามากดตุ่มถูกใจครับในเพจของเราเพจนี้ครับนี่ เราไม่ได้มีแต่คอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับเราเป็นโชว์รูมขายรถมือสองนะครับเรามีรถให้เลือกกว่าห้าสิบคันนะครับรถของเรานะครับใส่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับไม่ต้องห่วงครับเอาไปแค่เติมน้ำมันแล้วขับได้ยาวๆเลยครับน้ำมันถังแรกเราก็เติมให้ครับน้ำมันเครื่องรอบแรกเราก็เปลี่ยนให้ครับฉะนั้นแล้วครับรถคุณภาพดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับในเพจของเราตรงนี้นะครับย้ำอีกครั้งเลยฮะ Dcar ครับโชว์รูม Dcar ของเรานั่นเองนะครับมาตรฐานเราสูงสูงครับอีกช่องทางหนึ่งครับที่คุณจะติดต่อพวกเราได้ครับเรามีคลิปน่ารักน่ารักและคลิปขายรถและคลิปสนุกสนุกและคลิปการให้สาระดีๆแบบนี้อยู่ในช่อง YouTube ของเราครับตรงนี้ฮะ เข้ามาแล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่คุณจะติดตามพวกเราได้นะครับ TikTok ครับนี่คอนเทนต์ดีๆครับไม่เป็นตลกที่ขายรถได้เข้าไปดูครับ ว่ามันน่ารักแค่ไหนนะครับเข้ามาแล้วก็กดตุ่มหัวใจให้พวกเราด้วยนะครับแต่ถ้าอยากซื้อรถกับพวกเราหรืออยากสนับสนุนพวกเราเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ของพวกเราครับโทรตามเบอร์นี้ครับ นี่ครับเรามีน้องๆสี่คนครับคอยดูแลท่านอยู่ครับ ทุกท่านนะครับที่อยู่ในสี่คนนี้ดูแลทุกท่านยี่สิบห้าชั่วโมง feel แฟนแน่นอนครับและกลับมาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าวันนี้ต้องขอตัวลานะครับขอบคุณการติดตามดีๆแบบนี้ครับแล้วมาพบกันใหม่กับรายการเหมือนไม่มีสาระวันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีเจ้า